สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man The Strongest นะครับวันนี้เราจะมาอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะคลิปนี้คือเราจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ตัวละครใหม่อย่างอาชูล่าคาบูโตะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ย meta ของมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือเดี๋ยวบอกก่อนนะว่า skill ของอาชูล่าคาบูโตะเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นการ buff หรือเป็นการ nerf กันแน่นะ ก็อันนี้เดี๋ยวผมขอไม่เจาะจงเรื่องรายละเอียดละกันเราไปดูกันที่ team play คร่าวๆกันละกันนะครับก็อันดับแรกนะเรามาดูกันที่ตรงนี้กันนะครับ team play ของพวก ทัวร์นาเมนต์นะมาดูกันว่าระหว่างปีศาจปีศาจกับฮีโร่ฮีโร่สู้กันใครจะเปลี่ยน meta ไปยังไงบ้างนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเรารู้กันแล้วเนอะว่าคนนี้เนี่ยได้เป็นอันดับ1นะครับส่วนอันดับ2เนี่ยก็ดูเหมือนจะมีนี่นะอาชูราคาบูโตะแต่ว่าเป็นฝ่ายแพ้นะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันว่า team play รูปแบบการเล่นมันเป็นยังไงนะครับหลังจากมีตัวละครใหม่เข้ามา ดูเหมือนว่าฝ่ายที่ชนะเนี่ยจะมีโบลอสเนอะส่วนอีกฝ่ายจะเป็นอาชูราคาบูโตะนะ อันนี้เริ่มมาคือเขาจะเปิดที่ตัวราชาน่านฟ้าก่อนเนอะ แต่จากที่ผมสังเกตดูนะอันนี้ ให้มันอันนี้ให้เขาตีกันไปก่อนละกันเนอะ ulti ใส่เกวินเนอะ หลังจากนั้นคือถ้าผมจำไม่ผิดหลังจากนี้คือสามารถ ulti ใส่ได้แล้วเนอะดูกันว่าติด stun ก่อนไหมโอเคไม่ติด เนี่ยแล้วก็ ulti ใส่เกวินเนอะตาถัดไปเป็นโบลอสถูกไหม แล้วเขาก็จะ ulti ใส่โบลอสอีกทีนึงเนอะโอ้โหเดี๋ยวนะดูไม่ทัน เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้โบลอส ulti อะทีเดียวหายไปทั้งแถวเลย เดี๋ยวนะเลือดลดไหมลดใช่ไหม แล้วก็โดนไอ้นี้ด้วยสะท้อน damage ทั้งทีมเลย ดูเหมือนเดี๋ยวผมไม่แน่ใจขอดูอีกทีแล้วกันนะ ว่า ulti จะสามารถทะลุโล่ได้หรือเปล่านะครับ นี่แล้วก็ตีใส่เกโลกิโล แล้วก็เกวินตีใส่วัคซีนแมนเนาะ จากนั้นอาชูล่าก็ ulti ใส่เกวิน แล้วเกวินก็ ulti ไหมไม่ ulti ไม่ ulti ด้วยเหรอ หรือว่าจะรอ ulti โบลอสอุ้ยตายแล้ว ไม่เป็นไร โอเคเกมเรียบร้อยแล้วสำหรับแมตช์นี้ เดี๋ยวไปดูแมตช์2กันต่อเลย คนนี้แข่งกับอีกคนนึงเนอะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีอาชูล่าเหมือนกันนะครับมาดูกันดีกว่าว่าอาชูล่ากับอาชูล่าจะเป็นยังไงนะ เปิดมาที่โซนิกโซนิกนี่น่าจะเป็นตัวที่คุ้มกับการใช้มากเลยนะผมคิดว่านะเพราะว่าจนตอนนี้แล้วก็ยังมีคนนิยมใช้โซนิกอยู่ ถัดไปเป็นอาชูล่าฝั่งสีแดง ulti ไหม อันนี้เราโจมตีก่อนแล้วก็อาชูล่า ulti ไหม ulti ทะลุโล่หรือเปล่าผมดูไม่ทันตอนแรก ทะลุโล่ด้วยนะ โอ้โห <laughs> ulti เราจะได้เห็นอาชูล่า ulti กันรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ติด stun ไม่ติดนะไปติดโซนิกแทน แล้วก็โดน ulti อีกทีนึงโอ้โหตาย ถึงกับลงไปนอนเลยนะครับ ตอนนี้เกโลไปแล้วเนอะ แล้วก็อาชูล่า ulti ใส่ราชาน่านฟ้า ตายด้วยนะครับต่อไป ulti ไหมใส่โซนิก ไม่ ulti นะ <laughs> พาคุซันมาแล้วก็ตาย โอเค ulti ใส่อาชูล่าลงไม่ล้มไม่ล้มต่อไป ulti กลับไหม แต่ ulti วัคซีนแมนนะ จะได้ตายไปเลยถูกไหม โอ้ยังไม่ตายด้วยอ๋อตายตายเฮ้ยยังไม่ตาย โอ้มีไม่ย่อท้อปะเนี่ย โอ้โหโล่แตกกันแล้วนะครับ แล้วก็ลงไปกองกับพื้น จบ turn มาดูกัน เรียบร้อย ตายไม่ทันแสดงว่าเมื่อกี้2ตัวนี้โซนิกกับอาชูล่าคือโดนสะท้อน damage เข้าไปก็เลยตายนะ โอเคสำหรับทัวร์นาเมนต์ผมเอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนละกันไปดูของฝั่งที่เป็นผสมตัวละครสู้กันบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมจะตามดู monitor meta ที่เข้ามาใหม่ดังนั้นเนี่ยตัวเก่าๆผมก็จะไม่มี record เอาไว้ให้นะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าข้อมูลมันมีไม่พอนะครับโอเคดูเหมือนว่าพวกไฮไลท์พวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วผู้เล่นเขาจะเอาปู่บอมกับเกโลเกโลมา tag team รวมกันนะแต่ว่าคอนี่น่าจะใช้คอปู่บอมนะครับน่าจะเป็นเพื่อจุดประสงค์คือเพิ่มเลือดของอาชูล่าคาบูโตะนะเราไปดูที่คนนี้ก่อนเลยละกันนะจะเป็นยังไง อันนี้คือมันน่าเสียดายอย่างหนึ่งนะคือปรับความเร็วไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคอีกฝั่งจะเป็นโบลอสนะแต่ไม่มีอาชูล่าคาบูโตะใครเปิดก่อนโซนิกสีฟ้าเนอะสีฟ้าทางซ้ายมือถูกไหม โจมตีใส่เกวิน เจาะโล่ไม่เข้านะสำหรับโซนิก แล้วก็โซนิกฝั่งแดงเนอะตีใครตีเด็ก เจาะไหมตายด้วยเข้านะครับต่อไปก็เป็น turn ของเกวินแล้วก็ค่อยมาเป็นอาชูล่าอีกทีนึง stun ไข่3ตัวบน ดูซิอาชูล่าจะ ulti ใส่ใครนะ ใส่ไลนิ่งเกนจินะตายไหมตายตอนนี้ก็น่าจะ confirm ได้อย่างหนึ่งนะ ว่า1คือทะลุโล่แล้วนะครับ โอ้โห เด็กกับเกโลก็ไปแล้วนะครับทีมสีน้ำเงินเนาะ เหลือเท่าไหร่3ต่อ5อู้เสียเปรียบแฮะ แต่ว่า สะท้อน damage ทั้งทีมเลยนะเนี่ย โดนโบลอสตีตายไหมไม่ตายนะ แต่สะท้อน damage ไม่ทะลุโล่นะครับ damage ที่สะท้อน ไม่ได้ออก ulti แล้วเนี่ย <laughs> โดนเกวินตีเอาตีเอา เฮ้ยเหมือนเกมจะพลิกปะเนี่ยกลายเป็น3ต่อ2เนี่ย โดนอีกดอกตายไหมตาย อ้าวแต่โบลอสไปด้วยนะครับ นี่ก็หมดแล้วสิสำหรับตัวอาชูล่าอดเห็นแล้ว โอเคนี่เพิ่งจะ3 turn เองนะเนี่ยเหลือแค่นี้แล้วว่ะ เดี๋ยวดูกันแล้วกันว่าตอนจบจะจบยังไงนะ นี่ turn อะไร turn ที่10ตายไหม หัวตายเรียบร้อยจบนะครับ โอเคอันนี้แมตช์แรกเนอะ เราเอาแมตช์อื่นบ้างนี่ทีมนี้ทีมอาชูล่า combo กับ โบลอสนะคือจุดประสงค์คืออยากเห็นนะว่าถ้ากิกี้ของโบลอสมาเนี่ยแล้วพอกิกี้ได้รับความเสียหายแทนอาชูล่าคาบูโตะแล้ว คาบูโตะมันจะทำการสะท้อน damage ด้วยไหมนะ จริงๆอันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะดังนั้นตัวละครมันจะไม่ค่อยมีตัวที่ ใหม่ๆมากสักเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าจักรพรรดิเด็กร่าง2นะ โอเคโซนิกเปิดฉากไปที่แฟลต เจาะไม่เข้าเนอะ แล้วก็ต่อด้วยโบลอส โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจักรพรรดิเด็กตีสะท้อน damage หรือเปล่านะ ไม่สะท้อนเหรอเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยโอ้ยเมื่อกี้เห็นแวบนึงนะแสดงว่ามันสะท้อนนะเพราะว่ากิกี้เนี่ยไม่ได้รับ damage เต็มๆเนอะมีแค่แบ่ง damage บางส่วนไปแค่นั้นเอง damage ที่คาบุโตะยังได้เนี่ยมันก็ยังสะท้อนอยู่นะ เนี่ยตีเสร็จน่ะสะท้อน ทั้งที่มันไปเข้าตัวกิกี้เนอะ โอ้ยแต่มันตีกันไวมากเลยเนี่ยคือดูตามไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> นี่ขนาดช้าที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันปรับความเร็วไม่ได้แล้วอะ โอเคปูบอมเอาไง แล้วก็จีนอสสีแดง ต่อไปโซนิกเนอะ turn ที่2โซนิกจะไปเล่นกับใครก่อนอุ๊ยระเบิดด้วย โซนิกอาชูล่าแล้วก็โบลอสนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามเอาทัตสึมากิลงให้ได้นะ เพราะว่าสนามพลังของทัตสึมากิคือมันสามารถทะลุโล่ได้ไง ยกเว้นตัวที่มีโล่แดงเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าทางแฟลตจะไปแล้วหนึ่ง โบลอสล้มไปแล้วเนอะ ทะลุโล่อะ ทัตสึมากิ ตีติดสนามพลังทั้งทีมนะ แลดูฝั่งแดงนี่ท่าทางจะเสียเปรียบหนักเลยเนี่ย ท่าทางจะตายไม่ตายแหล่แล้วอะ โซนิกตี โบลอสตายไหมไม่ตายทีนี้อาชูล่า ตีใส่ทัตสึมากิ แต่ก็ไม่ตายนะทะลุโล่นะแต่ไม่ตาย ต่อไปโบลอสเนาะ อ๋อไม่อันนี้ต้องไล่ ulti ก่อนแล้วค่อยโบลอสมาตีใส่แถวกลาง ไม่ตายนะไม่ลงสักตัวอุ้ยลงแล้วหนึ่ง คือมันเร็วมากจนดูอธิบายตามไม่ทันเลยนะเนี่ย โอเคทัตสึมากิตีติดสนามพลังทั้งทีมนะแล้วก็ต่อไปปูบอมฝั่งไหนฝั่งน้ำเงิน โซนิกใส่จากนั้นก็ Hellfire Flame โอเคเราไปดูรอดู turn 4เลยแล้วกัน turn 4โซนิกแดง อ้าวตาย อาชูล่าดูเหมือนว่า ฝั่งแดงจะพยายามเอาทัตสึลงให้ได้ แต่ก็ไม่ลง <laughs> แต่เด็กไปแล้วเนอะ ส่วนโบลอส ลงไหม โอ้เกือบลงอ่ะ เกือบเอาลงเลยเนี่ย แต่ก็น่าจะลำบากแล้วทีมสีแดง เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูด้วยว่าใครแพ้ใครชนะ น่าจะทีมสีน้ำเงินแหละ อาชูล่าตายตัวสุดท้ายเนอะ โอ้ยโบลอสตายไหมเรียบร้อยจะเกมจะพลิกไหมเนี่ย โกเคสึไม่ลง แต่มีสิทธิ์ตายมีสิทธิ์เกมพลิกนะเนี่ยพอเลือดน่าจะถึกมากเลยอะสำหรับอาชูล่า โห3-1ยังเอาไม่ลงอีกเหรอ <laughs> โกเกสึลงไปกองแล้วนะ อุ้ยแม่งเถื่อนว่ะ ทัตสึ ไม่ลงปูบอม ปูบอมกองกับพื้นไหม โอ้โห เหลือเชื่อ เฮ้ยทัตสึจะแพ้ไม่ได้นะเว้ย <laughs> เหลือเชื่อ โอ้โห3-1อ่ะแพ้อาชูล่าได้ไงวะเนี่ย ใครวะเนี่ยเดี๋ยวต้อง save ไว้หน่อยละ ก็โอเคสรุปคร่าวๆเลยนะจากที่ผมดูนะ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะนิยมใช้โบลอสมากกว่าอาชูล่าคาบูโตะนะ1เพราะว่ามันน่าจะมีตัวกิกกี้นี่แหละที่ดูดความเสียหายที่ได้รับเข้าตัวกิกกี้แทนเนอะก็คล้ายๆกับการแท้งอันนี้คือความนิยมนะที่คนใช้กันทีนี้กรณีที่คนจะชอบใช้อาชูล่ากันนะครับถ้าใช้เนี่ยจากที่ผมเห็นทุกคนเลยจะเอาอาชูล่าเป็นตัวแท้งแถวหน้าหมดเลยนะ1แล้วก็2คือเวลาสู้กันเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ผมเห็นนะเขาจะพยายามเก็บอาชูล่าคาบูโตะไว้ท้ายๆเลยเนื่องจากว่าการสะท้อน damage ของมันแรงมากนะครับ จากแมตช์แรกอย่างแมตช์แรกๆเนี้ยโบลอสตีไปอาชูล่าตายแต่โบลอสก็ตายตามด้วยเพราะว่ามันสะท้อน damage แรงมากแล้วมันสะท้อนทั้งทีมด้วยไงแต่เหมือนต้องอัปเกรดก่อนนะมันถึงจะสะท้อนทั้งทีมเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง skill ได้แล้วก็มีบางคนนะเริ่มเห็นพยายามเล่นแนวเกโลเกโลผสมกับคอของปู่บอมเพื่อ buff เลือดของอาชูล่าคาบูโตะให้มันเยอะขึ้นนะครับ สรุปคือจากที่ผมเห็น โดยรวมยังไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงของ meta แบบหน้ามือเป็นหลังมือมากเท่าไหร่นะ หลักๆแล้วเหมือนจะเอามาเป็นตัวแท้งไว้สำหรับกันเหนียวซะมากกว่านะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ meta ใหม่ของอาชูล่าคาบูโตะที่เข้ามานะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือที่แรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็น skill ที่ buff effect ที่ buff เลือดนะก็คืออย่างสมมติมีกิโลกิโล buff เลือดให้แล้วค่อยมีเอฟเฟกของอาชูล่าคาบูโตะมาเพิ่มเลือดให้อีกทีหนึ่งแต่พอดูไปไม่ใช่เนอะมันสามารถเพิ่มเลือดได้เลยนะโดยที่ไม่จำเป็นต้องหาตัวเอฟเฟกจากตัวไหนมาเพิ่มเลือดก่อนนะครับ ดังนั้นใครที่ขาดตัวละครที่ทำการเพิ่มเลือดอย่างหมาเฝ้าบ้านหรือว่าเกโลเกโลเนี่ยก็น่าจะหมดห่วงได้ระดับหนึ่งนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ meta ของอาชูล่าคาบูโตะเดือนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวก็จะเอามาให้ดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอลากันไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ